วันนี้มาดูนะครับ พระเครื่องที่ เอฟ ซี นะครับส่งมาจากทางบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกเลยนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ อันนี้จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ อันนี้ออกวัดเพลานะครับ อันนี้พบเจอน้อยมากหายากมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะหักชำรุดนะครับ นี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ แล้วก็เกจิอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะ แบบนี้นี่มีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับ นี่แบบนี้ เดิมดีนะครับ เดิมๆดีนี่สมบูรณ์เลยนะครับ หูตากระพริบเลยติดเลย อันนี้เป็นเนื้อผงคล้ายๆเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนี่ยมีน้ำหนักเบาๆนะครับ นี่แต่แบบแบบนี้เนี่ยมีราคาเช่าหากันหลักพันนะครับนี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากที่ส่งมาให้นะครับนี่ส่งมาให้นะครับ นี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อหน่ายบ้านแจ้งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สายตรงรู้กันดีนะครับ แบบนี้เนี่ยสุดยอดสายเหนียวอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ก็มีราคาเช่าหากันหลักพัน ก็ แบ่งปันมานะครับ เอฟ ซี แบ่งปันมาก็ต้องขอบคุณมากนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แดงๆเลยนะ ผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นปิดตาเนื้อทองผสมนะครับ แบบนี้ บางท่านเนี่ยเล่นเป็นหลวงพ่ออิ่มหัวเขานะครับ ก็มีความเป็นไปได้นี่อุดกริ่งด้วยนะครับ นะครับนี่กริ่งดังนะครับ นี่โหเนื้อเขียวปึ่งเลย เนื้อเขียวปึ่งเลยนะครับนี่ แบบนี้ สุดยอดเลยนะครับ มหาอุดแน่นอนแบบนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น นี่อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นกุมารนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สมัยก่อนในองค์หนึ่ง สามพัน สี่พัน นะครับ นี่แบบนี้ก็ราคาน่าจะอยู่หลักพันนะครับ นี่น่าเก็บน่าน่าใช้นะครับ สุดยอดเมตตานะครับ อันนี้ โภคทรัพย์นะครับนี่เป็นโภคทรัพย์นะครับ นี่จะมีต่อโค้ดนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเลขสองตรงนี้นะครับ ด้านในจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ชุบนิกเกิลแล้วก็ทำกระไหลอีกทีนี่แบบนี้นะครับ อันนี้ เป็นเหรียญสายเหนียวเลย เหรียญสายเหนียวเลยนะครับจปรนะครับนี่ต่อโค้ดสะดุ้งเลยนะครับนี่ด้านหลังสะดุ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ก็น่าใช้นะครับนี่สภาพน่ารักดีนะครับ แบบนี้ก็น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ สวยๆก็หลักสองสามพันนะครับนี่แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ นี่เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่เนื้ออัปปาก้าแบบนี้มีราคาเช่าหากันหลักหมื่นนะครับ พี่ๆที่มีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ แต่ถ้าหากพี่ๆที่อยากแบ่งปันก็สอบถามได้นะครับ สอบถามได้นี่สวยเดิมๆเลย นี่สวยยาขัดเดิมๆเลยแม่ สุดติ่งแล้ว นะครับต่อมานะครับนี่เป็นพระดีนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ถ้าหากพี่ๆที่อยู่วงการพระเครื่องเนี่ยรู้จักกันแน่นอนนะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบ่งปันนะครับ ถ้าหากพี่ๆนะครับที่มีพระเครื่องอยากจะให้เช่าบูชาส่งรูปมาพร้อมราคาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีมาให้ชมประมาณนี้ครับ